สงสัยจะเหนื่อยกินไม่ได้เลย กล้วยก็กินเหลือไข่ต้มก็กินไม่ลง แตงโมก็ยังเหลือเลยสำแหกแล้วสบายต่อไปเราก็ จะเดินได้ง่ายขึ้น คนไม่ค่อยเยอะ แต่กลุ่มที่เรามาด้วยก็บอกให้เขาไปก่อน ไม่ต้องห่วง เขากำลังกินยาพึ่งเสร็จ toxic toxic ไหน หินของคะแลนอยู่ตรงไหน อ่ะ เอฟ ซี คะแลน
จุดนี้เหรอ
yes
ที่น้องแดงขึ้นไปตั้งอ่ะ
ใช่
น่าจะมีคนสอยมาแล้วแหละดูส่ง
อยู่ตรงไหนคะ
นั่นน่ะสิ
เราเป็น เราเป็น เอฟ ซี เราต้อง ต้องก่อมั่งนะ มา
แบงค์จะไปต่อยอดแล้วอะ
มา อันที่หนึ่ง
เอาวางตรงไหนดีเนี่ย
แล้วใหญ่
ตรงที่มั่นคงที่สุด เอาอันเดียวจบเลย เอาละ เอาละ toxic toxic แหม
สวยงามตามท้องเรื่อง
สาธุ สูงค่ะ อันนี้ซัมบอลเราก็จะเหนื่อยกันอีกแล้วนะคะ สี่ร้อยสี่สิบ เมตร จะถึงซัมกกกอก ไหวไหม ไหว แต่พี่ตะคริวกินสองข้างแล้วนะเนี่ย ตรงนี้ก็ถือว่า สวยมาก ค่อยๆไป ป่าไผ่ สีเขียวก็จะเป็นสีทองละ อากาศก็ร้อนปกติ แต่ว่ามี ถ้ามีร่มเงาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่เมื่อกี้ถามเขาว่า กลางคืนหนาวไหม มีคนบอกว่าหนาว หนาว ไม่ได้เตรียมอะไรกันมาเยอะเลย ไป เดิน เดินไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก อุ๊บ มุมนี้สวยเชียว บันไดอีกแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ใช่บันได ที่แบบว่าเป็นบันไดเหล็กนะคะ น้องน้อยเป็นไงบ้างคะ โอเค ไหว <laughs> เด็กๆแข็งแรงนะคะ
ตามประเพณี พ่อแม่เนียงจีตกแต่บองไม่อยากน้อง
เนี่ยเจ้าหน้าที่ใจดีมากนะคะ
เข้าใจไว้ไงครับ เราเดินผ่าน ใจเข้ามา เราต้องทำใจให้เขานะ
ก็ตอนนี้
เอ้ย
คลายเส้นให้นะคะ
เอาแล้ว
จากนักท่องเที่ยวเป็นผู้ประสบภัยไป ทำคนอื่นวุ่นวายไปหมด ถึงเวลานี้มะนาวก็ได้พักไปประมาณ สามชั่วโมงได้นะ ตอนนี้ก็ ทดลอง ก็อีกแค่ หนึ่งจุดเจ็ด แต่เป็น หนึ่งจุดเจ็ด ที่ ที่หนักหนาเหมือนกัน เพราะว่า เป็นบันได เหล็กทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ ดูสังขารตัวเองถ้า มีตะคริวอีกรอบนึง เราก็จะเดินกลับ แต่ถ้าไม่มีเราจะค่อยๆเดิน รักษาสุขภาพ ไปให้ถึงนะคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ กลัวเลยนะคะ เนื่องจากไม่ได้พักผ่อนแล้วก็ ออกกำลังกายน้อย เดี๋ยวมาดูกัน ว่ามะนาว จะไปถึงไหมวันนี้ <laughs> แต่ถ้าไม่ถึงจริงๆก็ กลับมานอนนะคะที่นี่ พรุ่งนี้ค่อยขึ้น หวังว่าจะถึง โกโก้ ก็ เรียกว่า เดินช้าช้า ก้าว เล็กน้อยไม่ยกเท้า แล้วเมื่อกี้ก็แวะซื้อน้ำ ที่สำแค่ พ่อค้าใจดีมากเลย ทำน้ำชา ใส่เกลือ ให้ดื่มอุ่นๆเลย แล้วก็บอกว่า ค่อยๆไปนะ <laughs> เออ แล้วก็ค่อยๆไป ช่วงนี้ก็จะเป็นหิน อย่างเงี้ยตะปุ่มตะป่ำตะปุ่มตะป่ำเนี่ย แต่ไม่ได้ชันมาก ยังไหวอยู่ นี่แหละเสน่ห์ของภูกระดึง มะนาวต้องรอด Go แข็งแรงมาก ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะมะนาวก็มาถึงแล้ว ห้าจุดห้า กิโลเมตร ตั้งแต่ตีห้ายัน สามโมง สี่โมงนะคะ สิบเอ็ด ชั่วโมง แล้วก็แวะไปนอนประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะคะ เพราะว่า กล้ามเนื้อมัน มันเป็นตะคริวเลยแบบตะคริวแบบเดินไม่ได้นะคะ ก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่ออีก สามจุดห้า นะคะ ไม่อยากกลับเลย เพราะว่า ครั้งนี้ที่มาเนี่ยมันทำให้รู้ว่ามะนาวเนี่ย สุขภาพไม่ดีนะคะ แล้วก็ เดินแทบไม่ไหวเลย เออ ใจมันไหวแต่ขาเนี่ยมันตะคริวชักเลย เพราะเราไม่ได้ไม่ได้นอนเพียงพอนะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงที่ไม่สบาย หลายๆโรคของมะนาว แต่ไม่เป็นไรตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ นี่แหละความสุขของผู้พิชิตภูกระดึง จริงไปต่อ ทางโน้นนะคะ เดินไป โอเค มาถึงแล้วนะคะ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูกระดึง แต่ว่าเรามีนัด ไปทันทีนะคะ ยังไม่ ดูตรงดูเต็นท์ทั้งนั้น เราจะไปที่ไปดูพระอาทิตย์ตกที่ผาหมากดูกนะคะ บรรยากาศ ในวันธรรมดาก็จะเงียบๆแบบนี้ เดี๋ยววาง วางไม้เท้าก่อน ขอบคุณนะคะ โอเค เราไป รีบไปดูพระอาทิตย์ตกกัน สนสามพันปี เขาอยู่ไหนกันเนี่ย ผาหมากดูก สองพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ไปสงสัยเราจะอดไปชมพระอาทิตย์ตก เพราะว่าเดินลงไปเจ้าหน้าที่บอกว่ามีช้างออกมานะคะ ก็ให้เราปิดทางลงไปไม่ให้ใครลงไปนะคะ ตอนนี้ คงไม่น่าจะทันแล้วล่ะ ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เดี๋ยวไปผาหล่มสักแล้วก็ล็อกกลับมาได้ เดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะหยุดเต้นแบบไหน ตอนนี้เรามาคือเราไม่กลัวทากเทิกเลยเนี่ย เพราะมันแห้งอะ ด้านนี้ก็จะเป็นเต้นเดี่ยว อึ๊บ นี่แบบนี้พอ อยู่คนเดียวสบายๆ น่าจะเต็นท์แบบนี้แหละ เต็นท์เราวันนี้ ค่าเต็นท์สองร้อย สองคืน เหนื่อยจุง โอเค เรียบร้อย ไม่มีทากนะ อันนี้ก็คือสิบบาท อันนี้ก็คือยี่สิบ ทั้งหมดก็สี่ร้อยหกสิบ สองคืน